รจชาพิธีรัชมังคลาพิเศษเป็นงานพระราชพิธีที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงดำรงสิริราชสมบัติยืนนานยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์งใดๆในอดีตพระพระาชาพิธีนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เม <m> ื <w> ่อพุทธศักราช2451ซึ่งทรงครองราชยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ไทย วันที่2รกรกฎาคมพุทธศักราช2531พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงสิริราชสมบัติยืนนานกว่ารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมยัยกาธิราชจึงทรงพระกรุณาปโปรดเกล้าปโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธีรัชมังคลาพิเศษในวันที่2 3และ5รกรกฎาคมพุทธศักราช2531ประกอบด้วยการประเพณีพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ณพระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัยมหาสุรยักพิมานพระราชพิธีสมโพธิสิริราชสมบัติรัชมังคลาพิเศษณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมหาราชวังและพระราชพิธีบวงสูงสังเวยสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตณพระพลาตรีมุกพระราชวังโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยอนุโลมตามแบบแผนพระราชพิธีรัชมังคลาพิเศษเมื่อครั้งรัชกาลที่ห้า วันที่2กรกฎาคมพุทธศักราช2531วันแรกของพระราชพิธีรัชมังคลาพิเศษเป็นการประเพณพระราชกุศลทักษิณานุประทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณับพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหายสูรยพิมานในพระบรมมหาราชวังทรงจุดทูปเทียนบูชาพระพุทธรูปประจําพระชมวานพระพุทธรูปประจําพระชมพันษาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงจุดทูปเทียนเครื่องราชสักการะ ถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วถวายพัดรองที่ระลึกงานพระราชพิธีรัชมังคลาพิเศษแด่สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลสมเด็จพระญาณสังวรถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปจัยทยธรรมบูชากันเทศแล้วทรงทอดพระไตร เสร็จแล้วเสด็จพระาชด,ดำเนินไปยังพระอโุโบสถวัดพระศรีรัตนาศาสาศดารามทรงจุดทูบเทียนบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏติมากรและพระพุทธรูปสําคัญแล้วทรงพระดำเนินไปยังหอพระราชกรมานุสรณ์และหอพระชพงศานุสรณ์ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายรชาชสักการะพระพุทธรูปปางประจรําราชการสมเด็จพระมาหากษัตริย์ในอดีตแห่งกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรี และสมเด็จพระบุราพรมหากรัตาธิยาที่ราชเจ,จ้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันที่3กรกฎาคมพุทธศักราช2531พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสมโภชสิริราชสมบัติรัชมังคลาพิเศษณนะพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรทรงศีลเสร็จแล้วไปทรงจุดทูปเทียนถวายสักการะพระสยามเทวาธิราชณนะมุกเด็ดพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เสด็จลงยังชาลาพระที่นั่งทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายเครื่องบวงสวงสังเวยพระสยามเทวาธิราชแล้วทรงพระครุนาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พระครูพราหมณ์อ่านประกาศบวงสวงสังเวยทรงประเคนพระตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะเสร็จแล้วทรงประเคนย่ามที่ระลึกงานพระราชพิธีรัชมังคลาพ,พิเศษต่อจากนั้นทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยบูชาราชาก,กุฏภัณฑ์ ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พราม์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโพธนพพระประดลมหาเสวชัดราชกกุฏิัณฑ์ดวงพระบรมราชสมภพพระสุพรรณบัตรสมโพชสิริราชสมบัติรัชมังคลาพิเศษทรงพระสุรายเครื่องราชกกุฏิภัณฑ์แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันที่5กรกฎาคมพุทธศักราช2531พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบวงสวงสังเวยสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตเนื่องในงานพระราชพิธีรัชมังคลาพิเศษณพระพาตรีมุกพระชวังโบราณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง ทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะแล้วเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังพระพาตรีมุกพระราชวังโบราณทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปปางประจำราชการสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองสมเด็จพระราชาคณะถวายศีลต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระที่นั่งจุมสายทรงจุดทูบเทียนทองเทียนเงินและทูบที่เครื่องบวงสวงสังเบย และทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตแล้วทรงพระกรุณาโปรโดกล้าโปรโดกระหม่อมให้ในายพาวาดบุญนาครองราชเลขาธิการอ่านประกาศพระบรมราชโองการสดุดีบวงสูงสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตจบแล้วพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพระตาหารและประเคยนย่ามที่ระล,ลึกงานพระราชพิธีรัชมังคลาพิเศษ แด่สมเด็จพระราชาคณะแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ